การวางแผนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผล การบริหารสถานศึกษาและการบริหารการศึกษา จัดทำโดย กระผม นายสุชาติ สุขอาภรณ์ นักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม รหัสนักศึกษา 63008113005
และนางสาวกชวรรณ พิททิสิทธิ์ นักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม รหัสนักศึกษา 63008113006
เสนอ อาจารย์ดร.ภัทรมน เรืองวิทยาวุฒิ
วิชา ทฤษฎีและหลักการบริหารการศึกษา
ก่อนที่เราจะรู้จักวิธีของการวางแผนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผล ในการบริหารสถานศึกษาและการบริหารการศึกษานั้น กระผมจะขอนำเสนอและพาทุกท่านได้รู้จักกับความหมายของคำศัพท์แต่ละคำที่ใช้ในการวิเคราะห์ดังนี้นะครับ การวางแผน planning หมายถึง กระบวนการวิเคราะห์และการตัดสินใจของผู้บริหารที่จะกำหนดวิธีการไว้ล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ เพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติให้บรรลุผลตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยนำเอาข้อมูลข่าวสารในอดีต มากำหนดหรือพยากรณ์อนาคต ดังนั้นแนวคิดของการวางแผนจึงมีลักษณะที่เป็นศาสตร์ ที่ต้องใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ที่มีความแม่นตรงและเชื่อถือได้ และจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบที่ชัดเจน และมีความต่อเนื่องกันตามลำดับ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ใช้แผนมีความรู้และความเข้าใจที่จะสามารถนำแผนไปปฏิบัติให้บรรลุผลสำเร็จได้อย่างถูกต้อง ประสิทธิภาพ efficacy หมายถึง ความสามารถในการปฏิบัติงาน เพื่อมุ่งให้เกิดความสำเร็จและบรรลุตามวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติงาน ที่จำเป็นต้องอาศัยการบริหารจัดการทรัพยากร ในการปฏิบัติงานอย่างคุ้มค่า ประหยัด เกิดประโยชน์สูงสุด และก่อให้เกิดประสิทธิผลในการปฏิบัติงานมากที่สุด ประสิทธิผล effectiveness หมายถึง การที่องค์การได้ดำเนินงานใดๆ โดยการใช้ทรัพยากรต่างๆ จนเกิดผลสำเร็จ บรรลุตามเป้าหมายต่างๆ ที่องค์การได้ตั้งไว้ และสามารถจะสรุปความหมายตามทฤษฎีองค์การได้3ลักษณะ ดังนี้ 1. ความหมายที่ใช้ในแนวทางเป้าหมาย เป็นการพิจารณาว่าการดำเนินงานบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่ 2. ความหมายที่ใช้แนวทางระบบ เป็นการพิจารณาว่าองค์การนำทรัพยากรมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แก่องค์การและบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ขององค์การ 3. ความหมายที่ใช้แนวทางกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้อง เป็นการพิจารณาว่าองค์การสามารถใช้ทรัพยากรในการตอบสนองความพึงพอใจของกลุ่มที่เกี่ยวข้องได้
การบริหารการศึกษา Educational Administration หมายถึงการดำเนินงานของกลุ่มบุคคลในองค์การ ซึ่งอาจเป็นการดำเนินงานของผู้อำนวยการ ร่วมกับครูในโรงเรียน อธิการบดีร่วมกับอาจารย์ในมหาวิทยาลัย รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับอธิบดีกรมต่างๆ และครูอาจารย์ในสถาบันการศึกษาต่างๆ กลุ่มบุคคลเหล่านี้ต่างให้ความร่วมมือกันเพื่อพัฒนาคนให้มีคุณภาพ และการที่จะพัฒนาคนให้มีคุณภาพได้นั้น จะต้องมีการดำเนินการโดยการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรม การวัดผลประเมินผล การจัดอาคารสถานที่และพัสดุครุภัณฑ์ โดยการสรรหาคนมาดำเนินการ หรือมาทำการสอนในสถาบันการศึกษา เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน ประชาชนหรือสมาชิกของสังคมในทุกๆด้าน เช่น ความสามารถ ทัศนคติ พฤติกรรม ค่านิยมหรือคุณธรรม รวมไปถึงการปกครองนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม และอื่นๆอันเป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ การบริหารสถานศึกษา หมายถึง กระบวนการในการทำงาน โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาปฏิบัติภารกิจอย่างเป็นระบบในสถานศึกษา ที่ต้องดำเนินการ 4 ด้าน คือ ด้านการบริหารวิชาการ ด้านบริหารงบประมาณ ด้านการบริหารบุคคล และด้านบริหารทั่วไป มีความหลากหลายรูปแบบในการจัดการศึกษา ที่ไม่ควรยึดรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง และเป็นไปตามขนาดของสถานศึกษา ที่มีความแตกต่างของบริบท ทั้งในเมืองและชนบท บนพื้นฐานของความพร้อม ทั้งด้านครูและบุคลากร เงินและงบประมาณ ความรู้และเทคโนโลยี
ในการวางแผนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผล การบริหารสถานศึกษาและการบริหารการศึกษา ให้ประสบผลสำเร็จนั้น สิ่งที่ผู้บริหารจะต้องทำ คือการวางแผนร่วมกันกับบุคลากรทุกระดับในองค์กร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อร่วมกันวางแผนกำหนดเป้าหมาย โดยจะต้องมีรูปแบบการบริหารจัดการ ที่เป็นระบบที่ดี ควรมีการสร้างขวัญและกำลังใจ ในการทำงานให้กับบุคลากร โดยให้ทุกคนยอมรับในข้อกำหนดของเป้าหมาย และเห็นชอบร่วมกัน ก็จะทำให้ทุกคนในองค์กร มองเห็นคุณค่าของตนเอง และทำให้เกิดความสนใจ ที่จะพัฒนาตนเอง และเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานให้กับตนเอง ตลอดจนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข แต่สิ่งสำคัญที่ผู้บริหารจะต้องคำนึงถึงอีกประการก็คือ สิ่งแวดล้อมภายในองค์กร และวัฒนธรรมภายในองค์กร ด้วยการให้ทุกคนนั้น ได้ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลง ของยุคสมัยที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้น ผู้บริหารจึงต้องคำนึงถึงปัจจัยสำคัญ เพื่อเป็นการวางแผน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานให้กับองค์กรหรือสถานศึกษาได้ดังนี้
1. ปัจจัยที่จะเป็นองค์ประกอบให้งานประสบความสำเร็จได้มีดังนี้ ทุนหรือเงิน อาจได้มาจากการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา วัสดุ อุปกรณ์ อาคารสถานที่ อาจได้มาจากงบประมาณ หรือจากการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และที่สำคัญต้องใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่า คนหรือบุคลากรต้องมีคุณภาพ เป็นบุคคลที่ทันยุคทันสมัย กล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง กล้ารับผิดชอบ มีวุฒิภาวะ และมีภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยี ต้องมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และที่สำคัญ บุคลากรต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ นอกจากนี้ควรต้องมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 2. กระบวนการบริหาร การบริหารจัดการ ควรมีการบริหารจัดการที่เป็นระบบที่ดี และไม่ควรมีระบบอุปถัมภ์ กลยุทธ์ เทคนิค และวิธีการ แสวงหาและดึงกลยุทธ์ หรือเทคนิควิธีการบริหารแบบใหม่ๆ มาบริหารจัดการ 3. ประสิทธิผล ผลผลิต คุณอาจารย์ผู้สอน คุณภาพผู้เรียน และคุณภาพสถานศึกษา คุณภาพผู้เรียนจะเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของสถานศึกษาและอาจารย์ผู้สอน บริการ การมีบริการที่ดี เช่น การบริการแบบ One Stop Service เป็นการบริการเบ็ดเสร็จในที่เดียว หรือการให้บริการแบบ Customer Come First ที่มีแนวคิดว่าลูกค้าต้องมาก่อน นอกจากนี้ควรมีการสื่อสารที่ดี ตลอดจนมีรูปแบบของการให้บริการที่ดี จะนำมาซึ่งการได้ลูกค้าเพิ่ม ความพึงพอใจ ทั้งผู้รับบริการ คือ นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ให้บริการ คือ ครูหรืออาจารย์ผู้สอน เกิดความพึงพอใจต่อระบบการบริหารจัดการ การให้บริการที่ดี จนเกิดความประทับใจ จะนำมาซึ่งการได้ลูกค้าเพิ่ม และทำให้บุคลากรทุกคนรักใคร่ ปรองดองสมัครสมาน ช่วยกันทำงาน และมีความสมานฉันท์
จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดข้างต้น หลักการวางแผน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผล การบริหารสถานศึกษา และการบริหารการศึกษานั้น จะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของปัจจัยที่สำคัญ ที่จะช่วยให้องค์การอยู่รอด และก้าวต่อไปได้ก็คือ กระบวนการบริหารของผู้บริหาร ดังที่ ฟลอเรนซ์ เชฟรอน ได้กล่าวถึง 4 มิติไว้ คือ 1. มิติของการกำหนดเป้าหมาย 2. มิติการบริหารจัดการที่เป็นระบบ 3. มิติของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และ 4. มิติการนิยมชื่นชอบเห็นคุณค่า ซึ่งจะสอดคล้องกับปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้น และเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็จะทำให้ทุกคนในองค์การ มองเห็นคุณค่าของตนเอง และมีการพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผล ในการทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้ยังทำให้การบริหารสถานศึกษา และการบริหารการศึกษา ประสบความสำเร็จ และทำให้องค์การก้าวต่อไปได้